โอมือชอเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าป่าลึกเพื่อตามหาน้องควายอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอมา 5 วันอยากจะบอกว่าคิดถึงมากๆครับ โดยวันนี้ผมมีเพื่อนร่วมเดินทางคือหมูบอ และแน่นอนการเข้าป่าลึกเพื่อตามหาควายในช่วงฤดูฝนนั้น สิ่งที่เราจะเจอคือหมอกลงท้องฟ้าปิด การเดินขึ้นบนยอดดอยเพื่อมองไปมุมกว้างและเห็นหมอก นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและสบายใจมากครับ เมื่อลงดอยตอนนี้เราก็มาถึงลำห้วยเล็กๆนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะล้างมือล้างหน้าและบำรุงผิวด้วยเจลอโลนามิ ตัวนี้ใครที่ติดตามผมจะรู้ว่าผมใช้เป็นประจำเลยนะครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนผิวแห้งแพ้ง่าย พอได้มาใช้เจลอโลนามิปัญหาผิวเสียก็ไม่มีอีกเลย ใช้จริงใช้ดีเลยมาบอกต่อครับ ดูแลผิวเสร็จเราก็จะตามหาควายต่อ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเสือดุยสะ ภาษาไทยเรียกว่ามะเดื่อดิน เดินทางต่อเราได้มาเจอกับนี่นะครับ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าหลักคือละ ผมเก็บมานิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นห่อผักหรือห่อของกินต่างๆนะครับ เดินทางต่อไปอีกสักพักเราก็ได้มาเจอกับน้องควายแล้วนะครับ ทุกคน วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่โชคดีมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ไล่กลับกระท่อมนะครับ ระหว่างช่วงที่ไล่กลับนะครับ ฝนก็ตกครับ แต่พอกลับมาถึงกระท่อมฝนหยุดก็ดีใจมากๆครับ และตอนนี้ผมก็เริ่มหิวแล้วนะครับ เลยจะขอพักทานข้าวที่นี่เลยแล้วกันครับ เวลาเข้าป่าทานข้าวคนเดียวกลางป่าแบบนี้ แม้จะเป็นเมนูบ้านๆแต่ก็กินแล้วอร่อยเหมือนกันนะครับ กินเสร็จก็แบ่งให้น้องหมากินต่อนะครับ ทุกคน พอเวลาผ่านไปนั่งพักจนหายเหนื่อย ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ส่วนน้องควายจะปล่อยให้อยู่ใต้กระท่อมแบบนี้ไม่เอากลับบ้านนะครับ และระหว่างช่วงที่กลับบ้านเจอของกินก็ต้องเก็บนะครับ อันนี้ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเบรดบรอสาคล้ายองุ่นเลยนะครับ ทุกคนแต่รสชาติต่างกันมากครับ อันนี้เป็นเห็ดที่กินได้นะครับ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าคือโถปริ มีใครชอบกินบ้างครับเลยดอเราก็เก็บมาเหมือนกันนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือผักกูดครับ ส่วนผักกูดที่เราเก็บมาวันนี้เป็นผักกูดป่านะครับ และทั้งหมดที่ได้มาวันนี้จะเอาไปแกงเมนูเย็นนี้เลยครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วผมจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ